ตัวทีมไพ่จิงญาณพ่อปู่ฤาษีตาไฟมาร่วมเบิกบารมีส่งทำบุญนะคะถึงท่านพระองค์เทพรวมถึงดาราดังน้องต๊อบชัยวัฒน์นะคะและรวมถึงรายการตื่นมาคุยด้วยคุณปอคุณต้องนะคะคุณ
ทำ เทพสถานต่างๆกองบุญละ 100 บาทเท่านั้น ลงณหน้าทองณเมตตาณโชคลาภพ่อเสกเสริมบารมีเสริมราศีเสริมชะตา อยากได้พระเนตรไปสักการะบูชาก่อนเดินทางกลับใส่สร้อยพระคอพระแก้วอุทัยพระบูชาปังต่างๆมีเยอะแยะมากมายครับท่านได้ชมกันนะครับนะก็เรียนเชิญนะครับนะ
และ ก็ขอเบิกบารมีเปิดบารมีให้ประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นไงบ้าง
ครับผมวันนี้นะฮะก็ได้ทำการเบิกบารมีนะครับได้รู้สึกว่าหน้าผากเนี่ยร้อนมากตอนที่เราเจิมทองนะครับผมแต่ว่าในส่วนแก้มเนี่ยจะไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่แต่ตรงหน้าผากเนี่ยร้อนจนแสบแสบมากๆรู้สึกว่าเหมือนมีพลังอะไรสักอย่างหนึ่งที่เข้าไปอยู่ตรงหน้าผากของเรานะครับผม
ก็ขอให้การเปิดหน้าทองเจิมบารมีจงเป็นผลสำเร็จแก่ลูกต๊อกด้วยนะนับแต่นี้ต่อไปขอให้เป็นดาราดังดังทะลุฟ้าดังทั้งเมืองไทยและต่างประเทศสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงและมีเหล่ากัลยาณมิตรเทพพรหมมิตรรักใคร่เจ้าตลอดไปนะสาธุใครที่อยากจะทำบุญสุนทานสามารถติดต่ออาจารย์ได้เลยที่ ID line 0890000154 IG :GURUPHARAOH รายได้เราสร้างสาธารณกุศลโพธิเส